รางวัลนะครับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ประเภทละครโทรทัศน์ สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมปีนี้ได้แก่ คุณหยวนกวินรัฎฐ์ยศอมรสุนทรครับ นักแสดงจากเรื่อง Bad Guy ล่าล้างเมืองจาก ทรู ไอ ดี
ยุคดิฉันนะคะ คุณหยวนดราก้อนไฟว์ค่ะ
ครับ
<laughs> น้องๆอาจจะไม่ทันแล้ว
<laughs> เมื่อกี้จะเรียกว่า
ยินดีด้วยค่ะ
ไหมฮะ
ได้นะคะ
ถ้าจะขอบคุณกันยาวเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณเนชั่นนะครับ ขอบคุณเอ่อเดี๋ยวขอยกไมค์ได้ไหมฮะผม ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ครั้งที่ สิบเก้า ด้วยนะครับ แล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็งานของผมเนี่ยนะครับ มันเป็นงานที่เรียกได้ว่าค่ายเนี่ยเป็นค่าย ทู ซี เจ Creation เป็นการร่วมงานกันกับบริษัทข้ามชาติทั้งเกาหลีใต้และก็ประเทศไทยนะครับ ก็ขอบคุณผู้บริหารของเราที่มาในวันนี้ด้วยนะฮะ คุณหลิงนะครับ จาก ทู ซี เจ Creation นะครับ แล้วก็ thank you thank you so much มิสเตอร์ เอ็ม เจ I'm glad to you to be here with us ขอเสียงปรบมือให้คุณ เอ็ม เจ ด้วยนะครับ มาจากเกาหลีใต้เลยนะฮะ ต้องขอบคุณผู้ผู้กำกับของผมนะฮะ คุณต้อมปิยพันธ์ชูเพชร รวมถึงทีมนักแสดงนะครับจาก Bad Guys ผมเองคงเป็นแค่ตัวแทนจริงๆครับ เพราะว่าตี้ของผมเนี่ยตึงทุกตัวครับ งานของเรามีโอกาสได้เฉิดฉายอยู่ในเวทีโลกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลงในแพลตฟอร์มด้วย รางวัลนี้นะครับ ก็อยากจะมอบให้กับทีมงานเช่นเดียวกัน แล้วผมก็ขอบคุณจริงๆครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการมองเห็นครับ ขอบคุณที่มองเห็นคุณค่าของพวกเราที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยจริงๆ ขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ผมภูมิใจจริงๆนะครับ แทนพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ในนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มานั่งในที่แห่งนี้ เพราะว่าเป็นที่ที่คนทำงานมารวมตัวกันจริงๆ แล้วคนในวงการบันเทิงตั้งใจทำงานอย่างหนักหน่วง หนักจริงๆครับ เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้รางวัลหรอกครับ อย่างที่บอกเลยฮะว่าแค่คุณผู้ชมมีความสุขเราก็ภูมิใจแล้ว ส่วนผมเองผมก็ขอระลึกถึงนักแสดงท่านหนึ่งที่ได้จากผมไปแล้วตั้งแต่คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สี่ ทุกๆครั้งที่มาที่นี่ผมจะนึกถึงท่านครับ อาอภิชาติหาลำเจียกขอเสียงปรบมือให้อาอภิชาติด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็คงเป็นเรื่องของอยากจะฝากฝากเนื้อฝากตัวนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ว่าจะทำงานมาจะกี่สิบปีก็แล้วแต่จะผ่านละครซีรีส์มากี่เรื่องก็แล้วแต่ ผมเองก็ยังถือว่าผมเป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิงเสมอ สามารถแนะนำแล้วก็ให้ความรู้สามารถให้ข้อมูลหรือติชมได้ทุกอย่างผมน้อมรับทุกอย่างจริงๆครับ เรามาร่วมกันพัฒนาวงการบันเทิงไทยเข้าไปสู่เวทีโลกด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ